สวัสดีค่ะ ปกติเสาร์อาทิตย์เราจะหยุดตรงกัน ก็จะหาแบบกิจกรรมทำอะไรเงี้ย มาเดินออกกำลังในสวนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปร้านกาแฟ ช่วงนี้เพิ่งจะเป็นช่วงที่แบบอากาศแบบกำลังชิลๆ ปกติเราก็จะออกกำลังกายกันแบบเหมือนเดินออกกำลังอะไรเงี้ยค่ะ
109
<laughs> ไป
Huh.
<laughs> What is your goal for walking?
My goal for a walk is I'm going to get down to 190 pounds.
<laughs> ถามว่าจุดมุ่งหมายในการมาเดินเพื่ออะไร บอกว่าจะเอาน้ำหนักลงมา
About 85 kilo.
อ๋อ
85 to 90 kilo.
โอ้โห จุดมุ่งหมายในการเดินของนางก็คือ ลดน้ำหนักให้เหลือ 85 จาก 120 กว่ากิโล เรามาสู้ไปด้วยกัน กินไปด้วยกัน คนที่นี่อะค่ะ ก็ชอบเดินแบบเทรลอะค่ะ ก็คือเดินเขาตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สังเกตได้เลยทุกเมืองทุกเมืองจะต้องมีแบบเทรลให้คนไปเดินไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีนะ เหมือนกับคนสูงอายุหรือเด็กๆได้มาแบบออกกำลังมา hang out มาปล่อยพลังอะไรอย่างเงี้ย อย่างวันนี้ก็จะเย็นสำหรับเรา แต่ก็ไม่ได้แบบเย็นมาก ผ่านจุดที่เรียกว่าหนาวเกินไปมาแล้ว ก็เลยอันนี้ก็คือแบบชิล อย่างเมืองที่อยู่นะคะ ก็ใหญ่เป็นอันดับ 4 ของเพนซิลเวเนียนะ แต่ว่ามันก็เหมือนแบบ มันก็เป็นเมืองเงียบๆอ่ะ มันไม่ใช่เมืองแบบนิวยอร์กซิตี้หรือแคลิฟอร์เนียหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ ต่างกับเมืองไทยมากนะ อย่างถ้าเป็นแบบกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบขนมเยอะมาก เดินออกไปคือมีอาหารตลอด แล้วร้านอาหารเขาก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารฝรั่งอ่ะ คนไทยก็ชอบอาหารแบบมีรสชาติจัดๆนิดนึงอะไรอย่างงี้ตรงนั้นก็เป็นแบบเขาตัดให้เป็นแบบเหมือนเขาวงกตเอาไว้มาเดินเล่นมาอะไรอย่างเงี้ยอย่างสวนนี้นะคะ เขาก็ให้เอาหมามาเดินได้ แต่มีกฎว่าหมาทุกตัวจะต้องใส่ปลอกคอแล้วก็มีเชือกจูงตลอดเวลานะคะ ห้ามปล่อย แต่ว่าก็เคยเห็นคนแบบปล่อยนะ สวน อันนี้คือป้ายนะคะ ที่เขาจะบอกไว้ว่าแบบหมาเนี่ยจะต้องอยู่ ต้องมีลีชนะคะ ก็คือเชือกจูงอยู่ตลอดเวลานะคะ Landing. อันนี้เป็นตัวเมือง North East ที่บอกนะคะ คือเพิ่งพอผ่านจากไอ้ตรงสวนไร่องุ่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นตัวเมืองเล็กๆของเขา ซึ่งเป็นเมืองที่แบบน่ารัก ช่วงคริสต์มาสอ่ะ ก็จะมีเหมือนแบบจัดต้นคริสต์มาสตรงสวนทางด้านขวามือเนี้ยค่ะ ก็จะจัดต้นคริสต์มาสแล้วก็เปิดไฟอะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้บรรยากาศแบบเมืองน่ารักน่ารัก
Mm-hmm.
อืม
I haven't got to it yet. I haven't even taste. <laughs> It's
Oh, she gets the wings, you get the bread.
Yeah. It's the bourbon barbecue.
Yeah.
Is it good?
Yeah, it's crispy. โอเค สรุปเมื่อกี้เราไปกินดินเนอร์กันนะคะ ที่ร้าน Century Smokehouse Brew Pub นะคะ อยู่ตรง Ripley นิวยอร์ก ก็ขับไม่ไกลจากบ้านนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมง อาหารอร่อยใช้ได้เลยนะคะหนึ่งวันถ้าไม่ได้ขับออกนอกเมืองเนี่ย เราทำอะไรนะคะ ก็คือแบบพักผ่อนชิลแล้วช่วงซัมเมอร์ก็คือแบบพยายามแบบออกกำลังโดนแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าที่นี่มันหนาวทีละ8 เดือนนะคะ ก็อุ่นให้ได้มากที่สุด เก็บแดดให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะคะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะพาไปที่งาน Asian Festival ที่คลีฟแลนด์นะคะ โอไฮโอ แล้วก็จะเอาภาพงาน Asian Festival มาฝากนะคะ เดี๋ยวเอาบรรยากาศมาให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ เจอกันวิดีโอหน้าวันจันทร์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ